ครับหลังจากเหนื่อยๆจากการเล่นฟุตบอลมานะครับเราก็มาทำกับข้าวกินกัน นะครับเมนูวันนี้ก็จะมี ตำแตงไข่ต้มนะครับ ระหว่างที่รอเตรียมอุปกรณ์ตำแตงแล้วก็ต้มไข่รอไว้เลยนะครับ แล้วก็มีผัดผักรวมนะครับ ตอนนี้เราทำ ตำแตงก่อนนะครับ ก็จะมีพริกนะครับใช้พริกพริกแห้งนะครับสัก หกเม็ดนะครับ พอประมาณ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ หลังจากโขลกพริกละเอียดแล้วนะครับเราก็ มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับก็เริ่มจากมะนาวนะครับ ซีกหนึ่งนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับ ผมชอบเปรี้ยวนะครับใส่อีกนิดนึง มะนาวแล้วก็ มะเขือเทศนะครับ สามลูก ฝานให้ บางๆนะครับ พอดีคำนะครับ ครับหลังจาก ใส่มะเขือเทศแล้วนะครับก็จะเป็นผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่า มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับใส่เล็กน้อยพอนะครับ แค่นี้ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็ใกล้จะหมดแล้ว น้ำตาลสัก ช้อนสองช้อนนะครับ ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านี่สูตรเด็ดนะครับของยายสวยนะครับบ้านป่าเหลื่อมนะครับ สนใจก็โทรมาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับ ก็ใส่สักสองช้อนนะครับหลังจากปรุงเสร็จก็ ครับหลังจากใส่ปลาร้าเสร็จนะครับเราก็ เอาแตงที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตำนะครับลงไปแล้วก็ตำโขลกนะครับ คนๆให้เข้ากันนะครับ
จริงๆมันต้องมี
ครับนี่เราก็จะได้ตำแตงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับผมทำเองกับมือเลย แวะมาชิมได้นะครับที่บ้านต้นเป้งนะครับ เลขที่ห้าร้อยห้าสิบห้าทับหนึ่งหนึ่งเก้านะครับหมู่บ้านรันพึกมอภาคนะครับ ครับต่อไปเราก็จะทำผัดผักรวมนะครับครับต่อไปก็เป็นผัดผักนะครับผัดผักรวม ผักก็จะมีกระหล่ำ กระหล่ำดอกนะครับ เห็ดเข็มทอง แล้วก็แครอท คิดว่าอะไรอร่อยก็เอาลงไปเลยนะครับ เยอะๆนะครับก็ ล้างก่อนแล้วก็ เทน้ำทิ้งให้หมดนะครับ นี้นะครับ ต่อไปครับก็ ปิดแก๊สนะครับใส่น้ำมันในกระทะนะครับไฟแรง ปานกลางนะครับ รอให้เดือดนะครับ เสร็จก็ใส่กระเทียมนะครับกระเทียมทุบหรือโขลกให้ละเอียดนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี เกลือผงชูรส น้ำตาล ซอส หอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับน้ำปลา ครับพอ กระทะเดือดนะครับน้ำน้ำมันเดือด ก็ใส่ผักเลยนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ครับใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ ผงชูรสก็น้ำตาลนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่า ผักหวานอยู่แล้ว ใส่เล็กน้อยพอ ก็จะเป็นน้ำปลา ซอส แม็กกี้นะครับซอสปรุงรสอาหารนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ แล้วก็นี่ ซอสหอยนางรมนะครับ ก็ผัดให้ผักสุกนะครับ ครับเดี๋ยวพอผักสุกแล้วก็ รอรับประทานได้เลยนะครับ ครับ ครับนี่ ผัดผักที่เสร็จนะครับกับตำแตงดูหน้าตา